อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เพจลอตเตอรี่อีกคลิปครับ หน้าน้ำครับ ว่าค่อยเอียงมาได้ดอกหวานไข่เก่าๆละ มารุนมาชมกันเมืองครับ หน้าน้ำหน้าตมหน้าลม จ่าเอกครับ ครับ จานเรียบยากยาให้งัวครับช่วงนี้ หน้าฝน เอามานี่ตะกร้าจะที่จะไหนเอาเลย ตัดเอาบ่ หญ้าทำอะไร คือว่าตัดเอาเปล่า นี่คือหญ้างามๆเลย เอากล่องก็บ่โฟกัสพี่น้อง โอ้โห น้ำเกือบท่วมล้อนาครับ หน้าไฮนี่ผมเอากล้องใหม่ออกมังแรงเลยพี่น้อง ย่านได้ต้นหลุมต้นใหม่ ที่เจ้าของเอาออกนะครับ ฝาข้างก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย สวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อยสตาร์ท เก่งนะครับสิได้ซื้อมาเปลี่ยนมโหว่าจักบาท ดึงดับเอาพี่น้องอย่าดิดึงดับเอาอยู่ปั๊ม ปั่นหน้าดำพี่น้องปั่นหน้าดำ ครับรอบก่อนเขามาปั่นม้วนเทิงไว้เพิ่งก็กำลังดำนะครับ โอ้นี่น้อง บรรยากาศสดใสยามเช้านะครับผม เจ็ดแปดโมงเช้านะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีๆครับบ่แดดเหมาะสำหรับการดำหน้ามากๆเลยนะครับ เออใบลอตเตอรี่ไหมพี่น้องเสียงรถนี่ตื้อขนาดเลยครับ ถ้าใบเก่านี่ดวกเป็นดวกครับ อันนี้ใบมันเต็มนะครับใบมัน เทิงเต็มเทิงยาวนะครับเทิงหนา อยากนักรถแหน่จักหน่อยครับผม อย่าหลงคลองแล้วเด้อ <laughs> มาไถรอบก่อนนี่ติดลมนะพี่น้องผมบ่ได้อยู่ทายนะครับ ผมไป ตกปลานะครับก็เลยบ่ได้อยู่ทายน้ำเพิ่นนะครับ พลัง เอส พี ห้าสิบนะครับมาดึงขึ้น เพราะว่ารถใหญ่คือสิมาเยือนบ่ได้ครับแถวนี้ อ่าได้ลงแล้วมันขึ้นยากพี่น้องรถใหญ่เฮา ใครแต่ว่าพลัง เอส พี เฮา ดึงขึ้นได้นะครับ มารอบก่อนๆมาไถนะครับ รอบนี้มาลุ้นมาชมกันเบิ่งพี่น้อง ขอให้ปลอดภัยไปได้โดยดีนะครับ หน้ากะไปทั้งดิน ทำท่ามนะครับจังหน่อย สิบ่ค่อยแกนไปได้ดอกพี่น้องแล่นไว้ได้นะครับ บ่คือดินทรายเม็ดหน่อยครับดินทรายเม็ดหน่อยนี่แล่นไว้ไว้แนวนี่แกนครับย่ามดำ ก็มีหลายคู่หลายอาจารย์เพิ่นนะครับ บางคนก็ว่าเปิดฝากระโปรงปั่น สิบ่แกนครับเพิ่นว่า เฮ็ดมาเบิดทุกวิธีแหละพี่น้อง ค่าซ้ำเก่าครับ เพราะว่าลอตเตอรี่มันตีดินนะครับตีดินและดิน ถ้าเป็นดินทรายเม็ดน้อยมันก็สิก่อโตกันแข็งแกนคือเก่าครับ มีอีกหนึ่งวิธีครับ ต้องปั่นแต่ก่อนน้ำบ่มีนะครับ มันเป็นวิธีที่สูบน้ำใส่ดอกพี่น้องวิธีนั้น ไถปั่นแล้วก็สูบน้ำใส่ดำนะครับแนวนั้นลมดีครับถ้าผมผมเฮ็ดสูบปีนะครับแต่ก่อน แต่ว่าถ้ามีน้ำจังซี่ก็ เบ่งน้ำออกจักหน่อยก็ได้พี่น้องเพราะว่าจะได้ฝนก็สิมาอีกอยู่ดอก ให้มันเหลือน้ำน้อยๆนะครับมันสิบ่แกนนะครับผม รถคันนี้ก็เข้าสู่ปีที่เจ็ดนะครับปีนี้ บุกหนักคือกันนะพี่น้องว่าจะอัดเฟืองจะ ไถปั่นหน้านะครับ อืมเอียงแทงแทงแทงนะบาน ลมแต่สิลมไฟล่างนะครับไฟถึงสิบ่ค่อยมีปัญหานะครับพวกนี้ นี่ครับตะกร้าเพิ่นก็ตกไว้สู้ให้เลยพี่น้อง นี่ไฟถึงกับงานน้อยๆนึงครับ ส่วนน้อยๆปิดเปิดก็ได้เจ็ดปีพี่น้องคันนี้ จังเจ๋งนะครับส่วนคันใหญ่ผมก็โอ้ ปีสองก็ไปแล้วครับเจนบ่ทนครับได้ดึงดับเอาอยู่ปั๊มครับเปลี่ยนใหม่ก็สองพันหกนะครับของคันใหญ่ เอ็ม เก้าห้าของเฮา สี่สิบเฮาก็ถือว่าใส่โดนนะครับเจ็ดปี ถึงมาเจ๋งบางมือว่านมือก้อนนี่แหละครับ สร้างเรียบก็เลยไปตัดเดือยมันออกครับดึงดับเอา น้ำก็หลายหลายพี่น้อง ฝนก็ตกลิ่นๆครับ สิได้ไปใส่ปุ๋ยมันอีกครับผมหาแดดออกก่อนครับ ช่วงนี้ฝนลิง อืออือ เบาเด้อเบาเด้อ ใครดอกพี่น้องผ่านหลุมหมองผมเอาต้นไม้ออกมาแล้วนะครับคือสิบ่มีอาการติดลมนะครับมื้อนี้ ผ่านพ้นไปด้วยดี เหลือของสุดท้ายครับทางอันหน้า เอาเอาไปพอๆกันไหม อี พี หน้าพี่น้อง สวัสดีครับ